สำหรับห้อง E นะครับ ผมสมัยก่อนผมอยู่ห้อง B เนี่ย ยังไงเนี่ยไม่ว่า A B C D E แล้วก็ตามเนี่ยมันก็คือเพื่อนกันหมดเนี่ย ถ้าตราบใด เพื่อนไม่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 มาด้วยไม่มาเพื่องานร่วมกับเพื่อนเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่า เพื่อนมันก็จะมีความรู้สึกว่า น้อยใจลงไป เพราะนั้นผมคิดว่า ห้อง E เนี่ยได้จัดงานขึ้นมาในครั้งนี้คิดว่า ผมเนี่ยคนหนึ่งให้กำลังใจและทุกคนที่อยากจะให้มีงานเกิดขึ้นเนี่ย ต้องการให้ห้อง E เนี่ยมีกำลังใจมากๆและต่อไปเนี่ยเพื่อนๆเห็นเนี่ย เพื่อนๆทุกห้องเห็นเนี่ย ว่าเรามีกำลังใจเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็จะมีกำลังใจตามเราไปด้วยฮะ มีกำลังใจต่อไปใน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 ที่เราจะจัดงานไปข้างหน้าจนพอเราจะตายจากกันไปเลยนั่นแหละครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะ
อ่า
ข้อที่สองคือจะมี เรื่องเพื่อนเนี่ย ความหมายของเพื่อนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เราได้ เกิดมาแล้วแล้วเรามาเจอกันเกิดมานี่คือเพื่อนของเราคือพ่อแม่ใช่ไหมฮะแต่พอเราไปเรียนโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม สาม เนี่ย มันมีความผูกพันในฐานะที่ว่าเราได้ไปอยู่ร่วมกันได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้โดนบราเดอร์ เรียกไปด่าไปตีมาสเตอร์ตั้งแต่มาสเตอร์ทองหล่อเนี่ยเอาไม้ใหญ่ๆมาหวดเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่า เราได้ผจญภัยร่วมกันมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนเนี่ยไปตกทุกข์ระกำลำบากยังไงเนี่ย ถ้าเราสมมติเราไม่มาเลยเนี่ย ไม่มางานเพื่อนเลยนะฮะ มันก็จะมีความรู้สึกว่า ไอ้ความเป็นเพื่อนเนี่ยมันมันมันคืออะไรความในความหมายของของคำว่าเพื่อนจริงๆนะ เพราะฉะนั้นผมก็ผมก็พูดวนเวียนหน่อยนะคือผมอยากให้เห็นว่าเพื่อนเนี่ยมันความผูกพันมันมีมาตั้งแต่ เล็กๆแล้ว เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะแก่ไปจนเนี้ยถึงแม้จะตายจากกันเนี่ย ก็ขอให้เรามาได้สังสรรค์กันบ้างและได้มาคุยกันบ้างอย่างน้อยก็ได้เห็นความทุกข์สุขของเพื่อน แล้วถ้ามีอะไรได้ช่วยเหลือกันได้ก็มีความยินดีที่จะช่วยกันได้ต่อไปครับ
โอ้โหขอบคุณ